ทันทันทัน
เต้าหู้พะโล้ น่ากินมากเป็นเต้าหู้เด้งๆความสามเกลอนี่แซ่บจริง
หอมมาก
ฟิน เมนูที่กำลังเป็นกระแสในตอนนี้พะโล้แต่วันนี้เรายังอยู่ในช่วงเข้าพรรษาก็ยังกินมังอยู่นะฮะอยากจะแหมกดสั่งนะฮะไข่พะโล้พี่เอ แต่ก็ติดที่ว่ามันไม่ใช่มังสวิรัติก็เลยแบบว่าทำเองสิเลยได้มาเป็นเต้าหู้พะโล้
พะโล้โบราณ
แบบนี้
เทียม อันนี้เต้าหู้ใครจะเอาไปทอดก่อนก็ได้ นี่เราจะ ย้ายหม้อนิดนึง
เรียกว่าเมนู กรอบนะ น่ากินมาก เป็นเต้าหู้เด้งๆ ใครจะไปทอดก่อนก็ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้แบบอยากได้เนื้อสัมผัสที่ นุ่มนิ่มหนึบหนับ
ของพี่เอก็มีหมูสามชั้นก้อนแบบเด้งๆใหญ่ๆอะนะเราก็อยากจะได้ texture แบบนั้นบ้าง
อร่อย ความสามเกลอนี่แซ่บจริง
หอมมาก
อร่อย ฟิน ผู้กินกับ